สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องสายเลือดวิปริตเล่มที่สามเล่มที่จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่สิบหกพ่อเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับเรียกหาเซโกะที่เธอน่ะกลับมาหยิบของแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเลยพ่อก็เลยเปิดเข้ามาหาเซจิในห้องเพื่อถามหาแม่แต่พ่อเนี่ยก็แปลกใจเมื่อเห็นภาพของเซจิกับแม่นอนกอดกันพร้อมกับเศษจดหมายที่กระจายเกลื่อนด้วยความที่เป็นห่วงพ่อเนี่ยก็เลยถามทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นและมีใครเป็นอะไรไหมและเซโกะหาของที่ต้องการเจอหรือยัง เซโกะก็เลยลุกขึ้นและก็ตอบสามีไปฉันน่ะไม่ไปหรอกโรงพยาบาลน่ะคุณไปคนเดียวเถอะให้ฉันน่ะไปด้วยแล้วมันจะมีความหมายอะไรเมื่อเซโกะพูดจบสามีก็รู้สึกแปลกใจในท่าทีที่เกิดขึ้นก็เลยพยายามจะพูดให้เธอรู้สึกสบายใจแต่ว่าก่อนที่เขาจะพูดอะไรเซโกะก็ตัดพ้อกับเขาต่อคุณนี่มันไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่างเลยฉันต้องทนอยู่กับความรู้สึกแบบไหนบ้างคุณรู้ไหมเมื่อสามีได้เห็นเซโกะพูดไปร้องไห้ไปก็ทำให้เขาเนี่ยยิ่งไม่สบายใจมากขึ้นเขาก็เลยปลอบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ความผิดของเธอและก็ไม่มีใครคิดจะโทษเธอด้วยแต่เมื่อเขาพูดจบกลับถูกเธอตะคอกใส่โดยท่าทีที่โกรธเกรี้ยวว่าเขาน่ะก็ยังไม่เคยเข้าใจอะไรอยู่ดีแถมก็ไล่ให้เขาเนี่ยรีบๆออกไปซะเขาก็เลยบอกกับเธอว่าไว้ค่อยคุยกันจากนั้นก็ออกไปเมื่อประตูห้องปิดลงเซจิก็ค่อยๆเอื้อมมือเนี่ยไปหาแม่ที่นั่งนิ่งไปเพราะว่ารู้สึกเป็นห่วงแต่แล้วจู่ๆแม่เนี่ยก็ขยับตัวบิดขี้เกียจและก็หันมาหัวเราะให้เซจิพร้อมกับบอกว่าสบายใจแล้วที่ได้พูดทุกอย่างออกไปจากนั้นก็ลุกขึ้นและก็เดินทำเพลงไปอย่างอารมณ์ดีนับตั้งแต่วันนั้นทั้งแม่และก็เซจิก็ไม่เคยไปเยี่ยมชิงเงรุที่โรงพยาบาลอีกเลยเซจินั้นแทบจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในบ้านตลอดช่วงปิดเทอมวันหนึ่งแม่ก็ได้ชวนเขาในไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันแม่กับเซจิปั่นจักรยานมาได้สักพักก็ต้องหยุดคุยกับคุณป้าที่ได้พูดทักทายทั้งสองคนวันนี้อากาศร้อนมากเลยกำลังจะไปซื้อของกันเหรอเซจิน่ะโตขึ้นเยอะเลยนะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกเซจิตอบไปด้วยอาการที่ติดอ่างว่าอะอะอายุสิบสามครับแม่และก็เซจิมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็พากันไปเดินดูเสื้อผ้าซึ่งไม่ว่าเธอเนี่ยจะหยิบแบบไหนขึ้นมาทาบตัวเขาเขาก็จะเอออตามเธอไปด้วยแล้วก็ในจังหวะนั้นเขาก็หันไปเห็นเพื่อนสนิททั้งสามคนมาเดินเที่ยวห้างด้วยกันเซจิก็เลยรีบดึงหมวกลงมาเพื่อปิดบังใบหน้าด้วยความอายเมื่อซื้อเสื้อผ้าเสร็จแม่กับเขาก็มานั่งที่ร้านอาหารแม่ก็เริ่มสั่งอาหารที่ตัวเธอเนี่ยต้องการพลางก็หันไปถามเซจิด้วยนี่เซจิอยากกินอะไรเหรอแต่ก็ยังไม่ทันที่เขาเนี่ยจะเอ่ยปากแม่กลับจัดแจงพิซซ่าและก็ปลาหมึกทอดให้เขาโดยบอกว่านี่คือเมนูที่เซจิชอบซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่แต่ก็เลือกจะทำหน้านิ่งเฉยซะแต่แล้วก็ต้องรู้สึกแย่มากขึ้นเมื่อในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังรออาหารอยู่จู่ๆแม่ก็พูดถึงชิงเงรุที่ตอนนี้ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยแถมเธอก็ยังมีท่าทีที่ไม่รู้สึกผิดกับการที่ไม่เคยโผล่ไปเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจชิงเงรุและก็คุณป้าเลยสักครั้งไม่นานปลาหมึกทอดที่แม่สั่งก็มาเสิร์ฟเธอก็เลยรีบใช้ส้อมจิ้มมันเข้าปากอย่างอารมณ์ดีเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่เธอชอบมากกว่า ตอนที่สิบแปดเช้าวันเปิดเทอมเซจิมีอาการตกใจหลังจากที่แม่ปลุกเขาเพื่อให้ตื่นไปโรงเรียนเมื่อเขาเดินลงมาข้างล่างก็เจอว่าพ่อกำลังนั่งดูทีวีอยู่แต่พ่อน่ะกลับไม่หันมาพูดทักทายเขาอย่างที่เคยส่วนแม่น่ะก็ถามคำถามเดิมเหมือนกับทุกครั้งกับการให้เขาน่ะเลือกซาลาเปาที่จะมาเป็นอาหารเช้าแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมตรงที่เซจิกลับมีอาการพูดติดอ่างแบบเด็กขาดความมั่นใจซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้ยินแต่ว่าเขาเลือกจะนิ่งเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อลูกชายเซจิก็เดินทางไปโรงเรียนเหมือนกับทุกครั้งและก็ในระหว่างทางก็ได้เจอกับเพื่อนสนิททั้งสามคนที่เคยเดินไปกลับโรงเรียนด้วยกันทุกคนก็หยอกล้อและก็พูดทักทายเขาอย่างที่เคยทำแต่วันนี้เซจิกลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเขาพูดติดอ่างในทุกๆคำและก็ดูขาดความมั่นใจจนถูกเพื่อนๆทั้งสามคนหัวเราะเยาะเพราะเห็นเป็นเรื่องตลกเมื่อนักเรียนเข้าฟังการประถมนิเทศเสร็จต่างก็แยกย้ายกันเข้าห้องเรียนเพื่อจะส่งงานในช่วงปิดเทอมและจากนั้นครูก็ปล่อยทุกคนกลับบ้านและพรุ่งนี้ค่อยมาเรียนตามปกติเมื่อครูออกไปเซจิก็รีบออกจากห้องเพื่อจะหนีทุกคนทันทีเขารีบเดินกลับบ้านจนมาสะดุดล้มระหว่างทางฟุกิอิชิที่แอบวิ่งตามมาเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปและก็ถามอาการของเขาก่อนจะใช้ผ้าเช็ดหน้าของเธอน่ะปิดแผลให้เขาและก็ถามเขาว่าเขาได้อ่านจดหมายเธอหรือยังตอนที่สิบเก้าเขาก็เลยบอกกับเธอว่าเขาได้อ่านจดหมายของเธอแล้วในตอนนั้นฟุกิอิชิก็เลยได้คำตอบจากเขาแต่ว่าเซจิกลับร้องไห้และก็พูดตะกุกตะกักออกมาขอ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 โทษนะและก็บอกเหตุผลว่าเพราะแม่เขาเขาก็เลยไม่สามารถรับรักเธอได้จากนั้นก็รีบวิ่งหนีไปเธอก็เลยวิ่งตามมาและก็ถามว่าแม่เนี่ยทำอะไรกับเขากันแน่ถึงได้กลายเป็นคนที่พูดติดอ่างอย่างนี้เซจิก็ทำได้แต่หันมามองเธอก่อนที่จะสะบัดแขนเพื่อจะวิ่งหนีไปเมื่อเขากลับมาถึงบ้านน่ะก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเขาก็เลยแอบอ้อมไปที่ประตูกระจกด้านข้างและก็เป็นพ่อกับแม่ที่กำลังทะเลาะกันในเรื่องเดิมก็คือการที่แม่เนี่ยไม่ยอมไปเยี่ยมชิเงรุที่โรงพยาบาลเลยถึงแม้ว่าเขาจะขอให้เธอเนี่ยยอมไปเพียงสักครั้งเพราะทุกคนรู้สึกเป็นห่วงมากที่เธอเนี่ยหายไปแบบนี้แต่เธอกลับตะโกนใส่เขาว่าไม่ต้องการเจอคนพวกนั้นอีกและก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวมาตลอดตั้งแต่ที่เซจิน่ะเกิดมาตอนที่ยี่สิบเซจิที่แอบฟังอยู่รวมถึงพ่อน่ะต่างก็ตกใจกับสิ่งที่แม่พูดซึ่งแม่เนี่ยก็ยังบอกว่าทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่บ้านฉันฉันอยากจะหายไปเหลือเกินถ้าไม่มีเซจิอยู่ฉันคงแยกทางไปจากคุณนานแล้วเมื่อแม่พูดจบมันยิ่งทำให้พ่อที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวมาตลอดกลับรู้สึกเสียใจและก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงพูดอย่างนี้ออกมาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่หยุดและก็ยังคงพูดมันต่อไปฉันอยากจะย้อนกลับไปตอนที่เซจิยังไม่เกิดอยากลบมันให้หมดทั้งคุณแล้วก็ลูกแล้วก็ตัวฉันเองด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดฉันน่ะไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อเธอพูดมาถึงตรงนี้พ่อก็ถึงกับตะโกนสั่งให้เธอหยุดพูดและก็เดินออกมาด้วยความโมโหโดยบอกให้เธอรู้ว่าตัวเขาจะพาเซจิไปเยี่ยมชิเงรุที่โรงพยาบาลเพียงแค่สองคนก็ได้ถ้าเธอไม่อยากไปแล้วก็ก็ตามใจเซจิรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันและเขาก็ยังคงแอบดูที่แม่เนี่ยกำลังร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงแต่ไม่นานเขาก็ได้เห็นว่าแม่ที่กำลังร้องไห้อยู่นั้นเริ่มพูดแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวเหมือนกับคนเสียสติด้วยความตกใจเซจิก็เลยค่อยๆย่องออกมาจากตรงนั้นพ่อที่ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านเห็นเซจิก็เลยพูดทักขึ้นกลับมาแล้วเหรอวันนี้พ่อน่ะไม่มีงานครึ่งบ่ายไปเยี่ยมชิเงรุด้วยกันเถอะเซจิพยายามตอบพ่อด้วยคำพูดที่ตะกุกตะกักถึงแม่ พ่อก็เลยพูดตัดบทว่าไม่ต้องไปสนใจแม่หรอก แล้วก็ให้ขึ้นรถไปกับพ่อเพียงแค่สองคนก็พอ เขาก็เลยขึ้นรถและก็ออกไปพร้อมกับพ่อเพื่อจะไปโรงพยาบาลด้วยกัน ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อถึงโรงพยาบาล พ่อก็พาเซจิน่ะไปเยี่ยมชิเงรุยังห้องพักฟื้น พอประตูน่ะเปิดออก เขาก็เห็นป้าที่แลดูโทรมขึ้นมากกำลังนั่งอยู่ข้างเตียงของผู้ป่วย ป้าก็เลยส่งยิ้มให้เขา แล้วก็บอกขอบคุณทันทีที่ได้เจอ พร้อมกับบอกให้ชิเงรุได้รู้ว่าเขาน่ะได้มาเยี่ยม ซึ่งเมื่อเซจิเดินเข้าไปเห็นชิเงรุที่นอนอยู่ เขาก็มีสีหน้าที่ตกใจ เพราะว่าชิเงรุนั้นได้เปลี่ยนไปมากพอสมควร แต่ป้าน่ะก็ได้บอกกับเขาและก็พ่ออย่างอารมณ์ดีว่าชิเงรุนั้นมีสีหน้าที่ดีขึ้นมาก บางทีตอนเรียกชื่อก็มีอาการเอียงคอตอบเหมือนกับว่าจะได้ยินในสิ่งที่พูดด้วย เมื่อป้าพูดจบก็หยิบขนมยื่นให้กับเซจิหนึ่งกล่อง เพื่อจะให้เขาเอากลับไปกิน เซจิก็เลยพูดขอบคุณป้าด้วยอาการที่ติดอ่างว่าก็ขขอบคุณคุณคุณครับ ป้าได้เห็นน่ะก็รู้สึกแปลกใจก็เลยถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่พูดติดขัดแบบนี้ แต่พ่อน่ะกลับบอกกับป้าว่าช่วงนี้เขาเนี่ยเหมือนจะมีอาการคนพูดไม่ค่อยคล่อง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ครั้นไม่นานเซจิน่ะก็ได้พูดขอโทษกับป้าว่า เป็นเพราะว่าเล่นด้วยกัน เลยทำให้ชิเงรุน่ะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งเขาน่ะก็พูดออกมาด้วยอาการที่ติดอ่างเช่นเคย และนั่นก็กลับทำให้ป้าน่ะรู้สึกเศร้าใจ ที่เห็นเขาเป็นอย่างนี้ ป้าก็เลยเอื้อมมือเนี่ยไปลูบหัวเขาพร้อมกับบอกขอโทษ ที่ทำให้เขารู้สึกปวดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อป้าพูดจบเขาน่ะก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมา ป้าก็เลยคว้าตัวเขาน่ะมากอดไว้ และก็หันไปบอกให้อิจิโร่ผู้ที่เป็นพ่อน่ะช่วยดูแลเซจิให้มากขึ้นหน่อย จากนั้นก็ถามถึงเซโกะแม่ของเซจิด้วยความเป็นห่วง ทั้งก็ยังฝากบอกให้เซจิกลับไปบอกแม่ว่าป้าน่ะไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรแม่เลย และก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเรื่องของชิเงรุทำให้แม่ของเซจิไม่สบายใจ ตอนที่ ยี่สิบสอง ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วที่พ่อกับเซจิได้นั่งคุยกับป้า พ่อน่ะก็เลยขอตัวกลับ แล้วก็จะมาเยี่ยมใหม่ ก่อนที่พ่อจะไปเขาก็บอกให้เซจิพูดอะไรกับชิเงรุสักหน่อย ป้าน่ะก็เลยบอกให้เซจิจับมือชิเงรุไว้ ซึ่งเมื่อเซจิจับมือนั้น ภาพที่แม่ของเขาผลักชิเงรุตกหน้าผาก็ผุดขึ้นมา ในตอนนั้นชิเงรุจ้องมองเขาโดยสายตาที่ตกใจสุดขีด พร้อมกับเอื้อมมือน่ะมาหา เหมือนจะขอให้เขาเนี่ยช่วยดึงมันไว้ แต่เขากลับยืนนิ่งปล่อยให้ชิเงรุน่ะตกลงไปจะจะชิชิเงรุรีบรีบรีบหายไวๆนะแล้วแล้วแล้วเจอกัน เซจิพูดลาชิเงรุด้วยอาการที่ติดอ่างเช่นเคย ตกเย็นพ่อแล้วก็เซจิน่ะก็ได้กลับมาถึงบ้าน ซึ่งบ้านน่ะก็ปิดไฟมืดและแม่ก็ไม่อยู่ พ่อก็เลยคิดว่าเธอน่าจะไปซื้อของ สักพักคงจะกลับมา ก็เลยฝากให้เซจิเนี่ยช่วยบอกให้แม่รู้ว่าพ่อต้องออกไปกินเลี้ยงกับทางบริษัท เมื่อเขาออกไปเซจิก็เดินขึ้นห้อง ก่อนจะมานอนแล้วก็พลอยหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็พบว่ามันมืดแล้ว เขาก็เลยเดินมาข้างล่างเพื่อดูว่าแม่น่ะกลับมาหรือยัง แล้วก็ในขณะนั้นประตูบ้านเนี่ยก็ถูกเปิดออก แม่จ้องมองเขาสักพัก ก่อนจะพุ่งตัวเข้ามากอดไว้แน่น ก่อนจะบอกให้รู้ว่าเธอน่ะได้ออกไปตามหาเขาจนทั่ว จากนั้นก็ถามว่าเซจิน่ะหายไปไหนมา ซึ่งเมื่อเขาน่ะกำลังพูดถึงพ่อโดยอาการที่ติดอ่างอยู่นั้น แม่น่ะก็พูดสวนขึ้นมา นี่พากันไปหาชิงเงรุมาเหรอ แม่พูดพร้อมกับมีสีหน้าและก็แววตาที่เปลี่ยนไป ตอนที่ ยี่สิบสาม แม่บีบไหล่ของเซจิแรงในขณะที่ถาม ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกกลัวอย่างมาก แต่ว่าเขาก็พยายามจะพูดตอบกลับแม่ด้วยอาการที่ติดอ่างอย่างเคย แล้วจู่ๆเธอเนี่ยก็ดึงตัวเขาเข้าไปกอดพร้อมกับบอกว่าเขาช่างน่าสงสารที่ต้องถูกพ่อแต่บังคับให้ไปเยี่ยมชิเงรุทั้งๆที่เขาไม่เต็มใจ แถมก็ยังพูดอาฆาตว่าจะไม่ยอมให้อภัยพ่อที่เห็นคนอื่นเนี่ยดีกว่า จากนั้นก็ชวนให้เซจิออกไปอยู่ที่อื่นด้วยกัน ซึ่งในระหว่างที่แม่เนี่ยพูดเซจิเนี่ยก็จ้องมองที่ตาของเธอตลอด ก่อนที่จะพยักหน้าตอบรับคำชวน แม่เนี่ยก็เลยพูดขอบคุณ จากนั้นก็หลับตา แล้วก็ก้มตัวลงมาเพื่อจะมาจูบปากของเซจิ แต่ว่าครั้งนี้เซจิกลับมีอาการที่กระอักกระอ่วน เขาก้มตัวลงและก็รู้สึกเหมือนกับอยากจะอ้วก แต่มันน่ะกลับไม่อ้วกทำให้เขานั้นเริ่มหายใจติดขัด แม่ก็เลยรีบใช้นิ้วน่ะล้วงที่คอเขาเพื่อช่วยเขา แต่เมื่อเซจิได้เห็นหน้าแม่ใกล้ๆ เขากลับรู้สึกทรมานมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยผลักเธอน่ะจนกระเด็น ตอนที่ ยี่สิบสี่ เซจิก็ถามแม่ทั้งน้ำตาว่าเป็นเพราะว่าเขาเกิดมาใช่ไหม เลยทำให้เธอน่ะต้องโดดเดี่ยวแบบนี้ แล้วทำไมเธอถึงต้องผลักชิเงรุให้ตกหน้าผาไปด้วย ทั้งก็ยังกล้าโกหกทุกคนว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเรื่องพวกนี้ เมื่อแม่ฟังจบแทนที่เธอน่ะจะตอบคำถามเขา แต่เธอกลับพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้แม่น่ะไปตายเลยดีไหม อยากให้แม่ตายใช่ไหม บีบคอแม่ซะเลยสิ แม่พูดพร้อมกับจับมือของเขาน่ะไว้ที่คอ เซจิก็เลยบอกให้เธอเนี่ยหยุดทำแบบนั้น เพราะเขาจะไม่ทำมันเด็ดขาด แม่ก็เลยตอบกลับว่าถ้าอย่างนั้นแม่น่ะจะทำเอง พอพูดจบเธอเนี่ยก็ใช้มือสองข้างบีบคอของเซจิทันที เซจิจ้องมองแม่ด้วยสายตาที่เบิกโพลงเขากลัวและก็เริ่มจะหายใจไม่ออก ระหว่างนั้นน้ำตาของเขาก็ไหลมาไม่หยุด พอแม่เห็นแบบนั้นก็เลยคลายมือออกจากคอเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะลุกขึ้นเพื่อเดินไปเปิดไฟ ซึ่งเซจินั้นก็มีอาการไอ และก็สำลักออกมาอย่างหนัก จากการขาดอากาศหายใจก่อนหน้านี้ ครั้นเมื่อไฟในบ้านน่ะสว่างขึ้น แม่น่ะก็ได้หันมาหาเซจิพร้อมกับบอกเขาว่าเธอจะขึ้นไปอาบน้ำแล้ว และก็ให้เขาน่ะเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วย เซจิน่ะก็จ้องมองแม่อย่างหวาดกลัว เพราะไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด แต่ว่าเธอก็ไม่สนใจท่าทีของเขาเลยแม้แต่น้อย และก็ยังพูดบางอย่างก่อนจะเดินจากไปว่า อย่าพูดจาอวดดีให้มากนักนะ แกน่ะก็เป็นเพียงแค่เด็กที่ปากน่ะยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอยู่แท้ๆ แล้วเรื่องราวของเล่มที่สามก็จบลง และเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกับเล่มนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการผลิตผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง